ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยโอเคได้ยินได้เห็นหลายๆหลายๆ อี พี ที่เราไปเนาะแต่ที่ชัดที่แบบทุกคนมองหน้ากันเหวอก็คือเสียงเปรตแล้ววันนั้นที่ชัดเจนนะตากล้องเนี่ยเป็นตากล้องที่แบบว่าหนึ่งเป็นไม่เชื่อในเรื่องนี้เลย
ครับ
ครับ
เป็นคนที่ไม่เข้าวัดเป็นเด็กวัยรุ่นที่ไม่ได้เข้าวัดไม่เชื่อเรื่องผีสางไม่เชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษถ่ายถ่ายถ่ายอยู่ ซึ่งซึ่งอาจารย์หันไปมองส้มหันไปมองคืออาจารย์เห็นว่าเป็นผู้หญิงเนี่ยยืน
กระซิบอยู่ข้างหูอะไรสักอย่าง
แล้ว กระซิบแล้วเหมือนเป่าลม
ทำรายการมาเนี่ย
ครับ
เคยมีประสบการณ์อะไรที่แบบว่า ใช่แน่
ต้องเอาว่าเป็นรูปธรรมก็คือมาเข้าร่างคนเลยอันนี้ก็ต้องวัดกันด้วยว่าเข้าร่างจริงหรือเข้าปลอม
อ่า
แขกรับเชิญเป็นคนที่ผมกับพี่ส้มสกรีนมาโดยที่แอบ เป็นความลับตัวเองก็ไม่รู้ไม่อยากรู้เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะหาว่า
ไม่สนุก
เราเอาเรื่องมาเล่าให้อาจารย์ฟัง
อ่า
ผมก็บอกว่าไม่ต้องเล่าให้พี่ฟังอ่ะเดี๋ยวพี่รับเราเป็นเคสเรามาปุ๊บแล้วเดี๋ยวเราคุยกับอาจารย์เลยให้อาจารย์คุยกันเลยทุกอย่างมันโบ๊ะบะโบ๊ะบะไปเจอตรงนู้นเจอนี่เจออะไรเยอะชื่อญาติชื่ออะไรมันออกมาตรงหมดครับ แต่สิ่งที่มันออกมาทางธรรมชาติก็คือพวกลมพวกพายุพวกหมาพวกนกแสกพวกอะไรพวกนี้
มัน มันเหมือนคิวเป๊ะ
คิว
พอบอกว่าผีมาปุ๊บลมต้องมาหมาต้องหอนมันเป็นแบบนั้นเลย
ว้าว ครับ
พออาจารย์สื่อปุ๊บเดี๋ยวเอ่อขอพระพายอาจารย์อัญเชิญพระพาย
คือ พระพายมา
คนเปิดพัดลมมาเลยจริงๆมันไม่ได้คนเปิดพัดลมลมมาพูแล้วมาตรงที่เรายืนเท่านั้น ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยโอเคได้ยินได้เห็นหลายๆหลายๆ อี พี ที่เราไปเนาะแต่ที่ชัดที่แบบทุกคนมองหน้ากันเหวอก็คือเสียงเปรต
อ่ะเป็นยังไงเสียงเปรตอยากรู้เขาบอกมีเสียงแบบวีดวีดเสียงอะไรอย่างงี้ป่ะ
มัน
มันมันพูดไม่ถูกมันเหมือนคนเป่านกหวีดแต่มันมันมีความแผดซึ่งใครจะเป่านกหวีดในป่าร
อ่า
มันไม่
กรกร้างมาก
มันเป็นเสียงที่เราไม่เคยได้ยินมาก่อนในชีวิต
ไม่เคยได้ยิน
หมายว่าเราอยู่ต่างจังหวัดกันมาเนี่ยเราได้ยินเสียงจิ้งหรีดเสียงสัตว์เสียงอะไรที่กลางคืนเนี่ยเราจะรู้อยู่ว่าอันนี้มันธรรมชาติ
จักรจันทร์นู่นนี่นะ
แต่อันนี้มันผิดธรรมชาติแบบผิดผิดธรรมชาติโดยที่เราขนลุกเย็นจะเยือกแล้วแบบเข้าไปในป่าแล้วแบบเป็นป่าช้าแล้วแบบวิ่งตลอดเข้ากล้องเข้าไมค์เราหมดเลยครับ
และอาจารย์โอเล่ได้บอกป่าว่าเป็นเปรต
ก็มองหน้ากันแล้วก็รู้เลยคือ
มอง คือเสียงอะไรอ่ะ
พอปุ๊บเราก็หันมองหน้าพี่ส้มพี่ส้มก็
รู้ละ
ครับมาแล้วครับมาแล้วครับเปรตครับเปรตครับเขาจะสูดเสียงนิ่มๆ
รู้ละ
อ่าอ่าอ่า
เปรตมาแล้วครับมาแล้วครับ
แล้ววันนั้นที่ชัดเจนนะตากล้องเนี่ยเป็นตากล้องที่แบบว่าหนึ่งเป็นไม่เชื่อในเรื่องนี้เลยเป็นคนที่ไม่เข้าวัดเป็นเด็กวัยรุ่นที่ไม่ได้เข้าวัดไม่เชื่อเรื่องผีสาง
ครับ
อืม
ไม่เชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษถ่ายถ่ายถ่ายอยู่ ซึ่งซึ่งอาจารย์หันไปมองส้มหันไปมอง คืออาจารย์เห็นว่าเป็นผู้หญิงเนี่ยยืน
กระซิบอยู่ข้างหูอะไรสักอย่าง
แล้ว กระซิบแล้วเหมือนเป่าลม
แกล้งเป่า
เขาถ่ายถ่ายอยู่
แล้วมืดตึ๊บเลยครับไม่มีอะไรอยู่
แล้วไม่มีอะไรใครตรงนั้นนะเออถามว่าเป็นไรออฟพี่ใครมาเป่าลมข้างหูผมไม่รู้
อันเนี้ยโอ้โห ไม่ได้นะ
ครับ
อาจารย์โอเล่เนี่ยน่ากลัวจะบอกให้ฟัง
ทำไมอ่ะ
ก็แกเห็นน่ะแกรู้แกอะไรของ
เขาเห็นใช่
เออ
แกอย่างนี้ไงความ
คือ
คือไอเราเชื่อเชื่อหรือไม่เชื่อไม่รู้แต่ว่าเวลาคือ ต้องคุณต้องไปสัมผัสอาจารย์โอเล่เขาจะมีอะไรแปลกๆที่
เขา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 เห็น
รู้ได้ไงวะ